เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ใช่เอ้ย กับ เอ้ย เอ้ยโอ้โหนิดเดียว หมายยาวอ่ะ กับดักเดี๋ยว แบบนี้ก็เอาเหรอ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผม CRest นะครับในเกม Limbo นะ part นี้ก็เป็น part ที่2แล้วนะครับ ก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู part ที่แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผมจะ ทำลิงก์ไว้ให้เนาะโอเค เดี๋ยวนะ ดูแล้วนะครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะ เขาจะเริ่มตรงนี้นะจำได้ไหมที่ผมบอกอะผมว่าไอ้ไม้เนี่ยโดดไปมัน ล้มแน่ๆเลยนะโอเคความไวอึ๊บ ไม่ล้มนะครับ เฮ้ยโอ้ยเกาะทันนะ โอเค เดี๋ยว พลาด กระโดดพลาดนะครับโอเค <coughs> เอาไว้นะ เฮ้ยมา เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหเกือบไปนะ เอาละ เฮ้ยโอ้โหมาล้มเอาอันสุดท้าย โอเคอะไรอ่ะเฮ้ย รอดนะครับ ตรงนี้ เฮ้ยน้ำ มาตายโง่ๆนะ หวังว่าจะ ต้องโดดใหม่นะครับโอเค easy นะครับตรงนี้ก็ อันน่า โอเค ตรงนี้ก็ ได้รอบเดียวนะโอเค ก็ตอนนี้ขึ้น part ใหม่แล้วนะผมก็ ทำเดทเขาไปแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่แมงมุมเนาะ เป็นแค่อ้าวลุง โอเคนะครับ ตกใจนะนึกว่าเป็นแมงมุมตัวเดิมมาดักนะครับ มีให้เล่นด้วยนะ โอเคไปดีกว่า โอเคตรงนี้มีน้ำนะครับโดดให้ได้เนาะ โอเค เอาแล้ว ได้ยินเสียงอะไรไหมเฮ้ย ล้อ ไฟลุกด้วยเหรอ ชึบ เรียบร้อย หญ้าติดไฟเลยนะครับ เอ้ย อุ๊ก้อนหินนะหลบทันเอ้ย โอ้โหไอ้ลุง ได้เจอกันลุง รีบตามไปเลยนะครับ ทำไมลุงมันต้องมาฆ่าเราด้วยวะ โอเค รีบตามไปนะ ตรงนี้มีศพคนอยู่นะครับ เห็นกับดักนะ เอ้ยโอ้โหแต่ก็หลบไม่ทันนะครับโอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ย13แล้วเนาะ ต่อจากคลิปก่อน10แล้วก็เมื่อกี้ รู้ทันเอ้ย แบบนี้ก็เอาเหรอ โอเค ก็จากเมื่อกี้นะครับ ได้ยินเสียงเอ้ย ไม่ทันนะเร็วช้าไปนะ คือพอได้ยินเสียงเนี่ยต้องหันเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ตาม โอ้โหได้ทีเดียวน้องแล้ว โดดไปไม่ได้อะ โอเคมีเชือกนะครับไอ้ที่ เรียบร้อยนะ อันนี้คือเอ้ย ไอ้ลุงแม่งดึงเชือกนะครับ ต้องโดดข้ามไปนะไม่มีกับดักเนาะตรงนี้ โอเค มืดๆอย่างนี้ใจไม่ดีเลย ตรงนี้มีท่อนไม้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แมงมุมนี่ยังตามมาจองล้างจองผลาญไม่เลิกนะครับ รีบไปนะ โอเค มันตามมาแล้ว ผมคิดว่าเราโดดไม่ถึงนะครับและคิดว่า นั่นแหละครับ ชีวิต มันต้อง โดดพลาดนะครับโอเค เพราะมันต้องแบบนั้นแหละฮะโอ้โหเราเริ่มไกลเลยนะ น่าจะต้องแบบนี้แหละครับแล้วก็ปีน รอนะ แต่พอแมงมุมมาเนี่ยเราจะวิ่งแล้วก็โดดข้ามไปเลยนะครับ โอเค เอ้ยโหโดดไม่ทันเอาไง ไม่ เอาใหม่นะ มันจังหวะตรงไหนวะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มาครับ ไปกันเลย สายหลักของเกม8บิตนะครับ คือมันจะมีพื้นล่องหนอยู่นะ <laughs> ใครถ้าแบบขาหลังไม่หลุดออกจากขอบเก่าเนี่ย เราก็จะยัง ชึบนะยังถือว่ายืนอยู่บนพื้นนะครับ เรียบร้อยเอ้ย อุ้ยโอ้โหยังโดดตามมาอีก นะตกไปข้างล่างเรียบร้อย ผมว่า ปีนได้ไหมไม่ได้ หินจ้า หลบตรงนี้นะครับ เรียบร้อยสไตร์นะครับ แมงมุม แล้วก็ลุย ไม่มีหินแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับโอ้โหแค่นี้ยังเดินติด Limbo อันนี้จะไม่ไหลใช่ไหม โอเคนะ ก็ยาวๆกันไป โอเค สไลด์แล้วเตรียมโดดนะครับ อ๋อไม่มีอะไรนะ <laughs> โอเคไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย โอ้โหยังอุตส่าห์ตามมาอีก เราจะไปยังไงล่ะเนี่ย ทำไมมัน โอ้โหเหลือขาเดียว พี่ครับเฮ้ยง้างแล้ว เอ้ย เอ้าดึงได้นะ ดึงชักเยอะ โอเค ทั้งเสียงทั้งน้ำเอา ดึงได้แค่นี้เหรอ ต้องขาไปพลาดไหมไม่ใช่นะ ดีนะดีตายแล้วก็ยังมีประโยชน์นะครับ <laughs> โอเค เสียใจด้วยนะแมงมุมนายเลือกคู่ต่อสู้ผิดไว้นะ <laughs> เอาละกลิ้งไปเรื่อยๆนะ ไปเลยไปเลย ฟังเสียงดิฮะ แบบเสียวฟันจริง ชึบมาโอเค จนถึงตอนนี้ผมก็ จำไม่ได้แล้วนะว่าตายไปกี่ครั้งนะครับ <laughs> ตายงงๆโอเคแต่ไม่เป็นไรนะน่าจะมีผมจะใส่ไอ้นี่ไว้นะครับ นับจำนวนไว้นะ มีบันไดให้ปีนตรงนี้เราปีโดนไม่ถึงแน่นอนนะครับ ก็มาดูกันว่าตรงนี้มีอะไรให้เรานะ ไปไหนได้หรอ อ๋ออีกา โอ้ยเกาะไม่ถึงนะครับเอาใหม่นะ อ๋อผมว่าน่าจะเอาไอ้ถังไอ้ลังไม้เมื่อกี้ มาใช้นะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยกดผิด กดขึ้นค้างนะ ชึบ โอเค ปึ๊บโอเค แล้ว โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค เกมนี้แนวตั้งแนวนอนสูงเท่ากันใช่ไหม เยี่ยมนะครับ น่าเห็นไหม ว่าแล้วมันต้องได้ครับ เฮ้ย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  โอเค <laughs> เหมือนเป็นบั๊กนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผ่านมาได้แล้วนะ ต่อไปเป็นอะไร ตรงนี้ไม่จมเนาะ โอ้เกือบ โอเค มีศพนะครับ เยียบ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ดนตรี อีพิกมาก แล้ว คนนั้นเขามา ทำอะไรนะ มีอะไรอยู่บนหัวด้วยนะ โอเค มาเป็นศพให้เราข้ามนะครับ ขอบคุณ เยี่ยมนะ เราก็ต้องแบบขออภัยศพที่ล่วงเกินด้วยนะ <laughs> โอเค มีลุงคนหนึ่ง กับดักแน่นอนครับ นั่นไง เห็นบนพื้นไหม มีลวดนะ ผมว่า ตกลงไปนี่เป็นศพแน่เลย หรือว่าต้องแบบรีบลงรีบขึ้น รีบลงรีบขึ้นดีกว่า ไม่ทัน ไม่ทันนะครับ รีบลงรีบขึ้นไม่ได้นะ เอาไงดี โอเค ผมว่ามีศพอยู่นะครับ เฮ้ <laughs> เมื่อกี้ยังขออโหสิอยู่เลยนะ ตอนนี้เอาคนตายมาใช้นะครับ โอ้โอ้กระโดดเหยียบอีก <laughs> ดันได้ไหม โอเค โหดูท่าโคตรทุเรศเลย ดันตูดนะ หน้าไถพื้นแหกหมดนะครับ <laughs> โอเค ไปเลย ไม่ลงไหมอะ โอเค และเสียงแบบ <laughs> ผมชอบ Limbo เรียกว่าชอบดีไหม ก็ตรงนี้แหละนะครับ ข้างล่างนี้มี หนอน ข้างบนมีนก แย่งหนอนกันเนาะ ไม่ได้มีอะไรกับเราใช่ไหม ตรงนี้ต้องโดนไหม ดู แสงไฟส่องลงมาที่ศพพอดีเลยนะครับ กับดักแน่นอน โอเค เหยียบพื้นตายนะ อันนี้เหยียบปุ่มนะครับ <coughs> ไม่ได้หรอก ผมว่าอันนี้เหยียบปุ่ม นั่นไง เห็นไหม โห ตรงนี้จะโดดข้ามไปได้ไงเนี่ย โอเค หลัก8บิต 8บิตพ่อง <laughs> กดไม่ทันนะ เอาไหม เฮ้ย อันนี้เหยียบพื้นตายนะ ต้องโดดไปเหยียบปุ่ม โอเค เอ้ย เกือบไปนะครับ อันนี้เหยียบปุ่มตายนะ เอ้ย โอ้ <sighs> โอเค ตั้งสตินะครับ นี่เหยียบพื้นตาย โอเค อันนี้เหยียบปุ่ม ท่าเดิมเลย ที่เดิมเลย โอเค เอาใหม่ นะ ไม่ได้เป็นครั้งที่3หรอกครูเฟ้ย นี่โดด เอ้ย โอ้โห ขายังโดน ผมว่าตรงนี้นี่ตายอีกเยอะนะครับ โอ้ ตัดไปตอนโดดดีกว่าเนาะ <laughs> มานะ ใจมา มา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย หูวิ่งไล่ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ขนาดนี้ ให้เด็กเวรเอ้ย ไม่ใช่เด็กผู้ใหญ่ ยังไงล่ะ หนีนะครับ โอเค รอดนะ อันนี้เหยียบปุ่มตาย เหยียบปุ่มตาย โอเค อันนี้เหยียบพื้นตายนะครับ โอเค ฮะ ล่อ ยืนล่อ นี่ไงล่ะ ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง โอเค เราก็ไปต่อนะครับ นะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมต่อสคืนสนองนะครับ <sighs> ตรงนี้แล้ว โอเค โดดแบบดิจิตอล ดิ <laughs> จิตอลอะไร8บิต โอเค ตรงนี้มี บันไดนะครับ กับเชือก ก็เหมือนเลื่อย แล้วมีรถตรงนี้ดึงได้นะ โอเค ดึงออกมาก่อนนะครับ มีให้ใช้ก็ต้องใช้นะ <laughs> โอเค ตรงนี้ติดแล้วนะครับ กับเชือก อ๋อ โอเค งั้นผมว่าเชือกข้างบนเนี่ยต้องดึงไอ้แผ่นนี้เปิดนะ เอ้า ผมมีหดกลับด้วยนะ แล้วเอาไอ้รถนี่มาทำไมวะ ผมว่าไอ้เลื่อยเนี่ยโดนแล้วตายนะครับ โอเค ใช้ความไวของปีศาจนะ อ๋อ นี่ไง ต้องปีนรถแล้ว โดดจับ โอเค ทันนะครับ นะเราก็จะเบี่ยงตัวเองไปหาไอ้เชือกอีกเส้นหนึ่งนะ โอเค ผมว่าทันไหม ทันไหม ทันดิ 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 อ๋อ ทันนะครับ Limbo ยอดนักวิ่งนะ easy <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เป็นทุ่งโล่งๆนะครับ กับ เห็ดเหรอ โดดข้ามมันไปนะ โอเค ไอ้หนอนนี่มัน ผมว่าโอเคนะ สมควรแก่เวลานะครับ ก็จะ ตัดคลิปไว้เท่านี้นะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะ